สนับสนุนโดย
ค่ะ ตอนนี้นะคะฉัตรก็อยู่ที่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด นะคะ ในเรื่องไฟมาเนี่ยฉัตรรับบทเป็นกาวกนรีค่ะ กาวก็เป็นนักข่าวสายบันเทิงนะคะ แต่ว่าวันนี้ฉัตรจะมารับหน้าที่เป็นนักข่าวสายเศรษฐกิจหนึ่งวันค่ะ ก็ตามฉัตรเข้าไปดูกันนะคะ และตอนนี้นะคะฉัตรก็ได้อยู่กับพี่เลี้ยงนักข่าวสาวของฉัตรนะคะก็คือพี่ช่อฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือจริงๆเห็นน้องฉัตรในไฟมาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่กล้าเป็นพี่เลี้ยงนะถือว่าพี่ปุณไปเป็นเพื่อนละกันนะคะ
อืม
ก่อนอื่นให้น้องฉัตรไปเปลี่ยนชุดเพื่อให้ธรรมะทแมงเหมาะกับการเป็นเหยี่ยวข่าวเจ็ดสีของเราก่อนละกันเนาะ
อืม อ๋องั้นฉัตรขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไงไปเจอกันที่ลานฮอลกันแล้วกันนะคะโอเคค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะ พี่ช่อฟ้าคะวันนี้ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่แบบยืนอยู่หน้าฮอลำนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นฮอที่เราจะขึ้นไปทำข่าวกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะลำนี้นี่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเหมาะแก่การทำข่าวที่สุดแล้วค่ะ
อืม ก็คือรุ่น เอ เอส สามห้าห้า เอ็น พี นะคะ ซึ่งเป็นลำใหม่ป้ายแดงของช่องเจ็ดสีของเราเลยเนี่ยยังไงอยากให้พี่ช่อฟ้านะคะ
ใช่
แนะนำพี่ๆทีมงานของเราด้วยนะคะ
อืม
ว่าวันนี้
ได้เลย
มีจะมีใครขึ้นไปกับเราบ้างล่ะ
ได้เลยค่ะไปรู้จักกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าและนี่ก็คือโฉมหน้าทีมงานของเราในวันนี้นะคะมีกัปตันหนุ่มกัปตันอรุณแล้วก็พี่เอ็มเป็นช่างภาพค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เส้นทางการบินของเราจะเป็นยังไงคะ
ครับวันนี้เส้นทางบินเราเราบินจะบินไปทางถนนพระรามหนึ่งเยาวราช แล้วก็สวนลุมพินีครับ เราจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีในการบินครับ เราจะกลับมาลงที่ช่องเจ็ดนะครับ
ยังไงนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามฉัตรแล้วก็พี่ๆทีมงานทั้งพี่ช่อฟ้าทุกคนนะคะ ลองขึ้นไปดูค่ะว่าการบินของเราจะเป็นยังไงนะคะในวันนี้ค่ะ คุณสมบัติพิเศษของ เอ เอส สามห้าห้า เอ็น พี นะคะ สามารถทำการบินได้ในกรุงเทพ เพราะเครื่องลำนี้มี สอง เครื่องยนต์ ตามกฎการบินพลเมือง แถมยังทำความเร็วได้ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กล้องมีทั้งหมด สาม ตัว คือกล้องหลักใต้เฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง ตัว ห้องโดยสาร สอง ตัว ซึ่งถ่ายจับหน้านักข่าวได้ และมีความคมชัดซูมได้ถึง สี่สิบสอง เท่า สามารถส่งสัญญาณได้ไกล ทำให้กระบวนการทำข่าวฉับไวขึ้น ผู้ชมมีโอกาสได้รับข่าวสารทันกระแสและทันต่อเหตุการณ์ด้วยค่ะ ได้มีโอกาสเป็นนักข่าวนับว่าโชคดีแล้วนะคะ แต่ได้มาลองเทคโนโลยีสุดไฮเทค แถมยังมีโอกาสได้ขึ้นไปทำข่าวบนฟ้าอีก โห สุดยอดไปเลยค่ะ ฉัตรปริยฉัตรเหยี่ยวข่าววันวานพร้อม
ฉันจะบินโดยที่ไม่ต้องมีปีกฉันจะบินไปจะบินไปด้วยกัน ฉันจะบินไป ฉันจะบินไปก็อยากจะไปถึงสวรรค์ ที่อยู่บนนั้นไม่ตลอดไม่กลับมา เวลาตรงนี้จะอยู่ตรงนี้มันลำบากก็ต้องลา
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแขกคนพิเศษของเหยี่ยวข่าวเจ็ดสีดีกรีระดับนางเอกเลยนะคะ น้องฉัตรปริยฉัตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องให้เหยี่ยวข่าวคนใหม่ของเราแนะนำสักหน่อยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปไหนคะ
ค่ะก็คือตอนนี้นะคะฉันสนใจของเรื่องของที่ดินมากเลยนะคะก็วันนี้ฉันจะพาทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
ไปชม ห้า อันดับที่ดินที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็ตามพวกเราสองคนไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้นมารายงานข่าวกันนะอยู่บนท้องฟ้าอยู่บนเฮลิคอปเตอร์กันแล้วนะคะ ก็ฉันอยากถามพี่ช่อฟ้าหน่อยนะคะว่าเอ่อการที่เราจะต้องมามารายงานข่าวแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เราต้องมีการเตรียมตัวไงบ้างค่ะ
สำคัญมากเลย เรื่องของการพักผ่อน ต้องพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ
อืมค่ะ
ก็ฟิตร่างกายให้แข็งแรงสักหน่อย เพราะว่าการขึ้นมาเราอยู่ในที่สูงมากๆ แล้วก็มาอยู่บนเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ
เป็นเวลานานเนี่ย ร่างกายมันอาจจะล้าได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งมีเคล็ดลับนะน้องฉัตรแต่เห็นน้องฉัตรไม่ต้องใช้พี่บุญยังถามอยู่เลย
อืม ค่ะ ค่ะอันไหนคะอันไหน
ว่าบางทีเรามีอุปกรณ์เสริมนะ คือมันมี
โอ้ยมีต้องใช้ยาดมขนาดนี้เลยนะคะ
ยาดม ยาดมว่าไม่ได้แก่นะ ไม่ได้แก่แต่อย่างใดคือการบินเนี่ยนิ่งอยู่แล้ว
<laughs>
นักบินก็มืออาชีพนิ่งอยู่แล้ว แต่ว่าการที่เราจะเก็บภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมบางทีเราบินวนหลายรอบก็มีมึนบ้างเล็กน้อยก็ใช้ตัวช่วยบ้าง
อืม อืมค่ะแล้วก็ฉัดได้มาเจอพี่ช่อฟ้านะคะนักข่าวสาวตัวจริงของฉันนะคะฉัดอยากถามคือครั้งเนี้ยค่ะเป็นครั้งแรกของฉัดเลยที่ขึ้นมาแล้วก็สำหรับพี่ช่อฟ้าเนี่ยครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ อืม ครั้งแรกเนี่ยย้อนไปหนึ่งปีพอดีเลยนะ เพราะว่าฮอของช่องเจ็ดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมาตอนช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ตอนที่มีปัญหาน้ำท่วมพอดี
ค่ะ
ครั้งแรกมันจะรู้สึกตื่นเต้นปนๆกับความกังวลนะ
อืม
เพราะว่าฮอของเรามาหลังจากที่
ค่ะ
Black Hawk เป็นข่าวใหญ่ตกไปไม่นาน
โอ้
มันก็จะแอบหวั่นๆอยู่อะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอมาเจอทีมงานที่เป็นระดับมืออาชีพ แล้วฮอเนี่ยก็พร้อมมากๆ เราก็เลยเอ่อมีความคุ้นเคย
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกมั่นใจกับทีมงาน
เป็นไงล่ะคะกว่าจะได้รายงานข่าวออกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะก็ยังไงนะคะวันนี้ฉัดก็ขอขอบคุณนะคะพี่เอ็มพี่ช่างภาพของเรานะคะแล้วก็พี่ช่อฟ้านะคะแล้วก็ตัวฉัดเองนะคะฉัตรปริฉัตรวันนี้รายงานข่าวค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉัน จะบินไปในจินตนาการฉันจะบินไป
ได้เวลาประเมินผลงานของเหยี่ยวข่าวป้ายแดงของเรานะคะ ต้องบอกว่ายกนิ้วให้เลยจริง ๆ คนนี้ไม่มีกลัวเลยเลยค่ะน้องฉัตรคือขึ้นไปเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่มีตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่แล้วล่ะ เพราะว่าน้องฉัตรเตรียมใจมาว่าจะเจอเฮลิคอปเตอร์แบบที่แบบลมแรงๆพุบพับพุบพับอะค่ะ พอเจอฮอลำนี้เย็นสบายเลยนะคะ ขึ้นไปแล้วก็น้องก็ถามถึงการทำงาน คุยเรื่องกระบวนการทำงานกันตลอดแหละค่ะว่าสื่อสารกันยังไง เราจะดูภาพจะนำเสนอรูปแบบแต่ละการรายงานลักษณะข่าวเป็นยังไงบ้าง สนใจมากกับงานข่าวสงสัยว่าช่องเจ็ดน่าจะได้เอี่ยวข่าวคนใหม่เป็นน้องฉัตรเนี่ยแหละค่ะ
ฉันจะบินบินไปมองดูดวงจันทร์ฉันจะบินไปในจินตนาการฉันจะบินไปก็อยากจะไปให้ถึงสวรรค์ จะอยู่บนนั้นไปตลอดไม่กลับมา
อ๋อเป็นยังไงคะกับการรายงานสภาพข่าวบนฟ้า
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อุ๊ยตื่นเต้นมากค่ะแบบครั้งแรกด้วยที่เราขึ้นสูงขนาดนี้ค่ะใช่
เนอะ
แล้วเขาเรียบร้อยเนาะ
คือบางที
กลัวไหมกลัว
ไม่ นี่ผมว่าเวลารายงานแล้วมันมีเสียงเฮลิคอปเตอร์อะไรนี้มันมันมันน่าจะแบบนะมันเหมือนสมาธิมันจะไม่ค่อยได้เนาะ
ใช่
ว่ามันทำยากเหมือนกันนะ
แล้วคือเหมือนกับว่ามันฮอมันเล็กด้วยค่ะไปได้แค่แบบไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
นะ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายอยากให้ทั้งสามท่านนะคะ
ครับ
ฝากถึงละครค่ะ ไฟมาร
อืม
เริ่มที่ใครน้องฉัตรก่อนไหม
ดีค่ะ
อ่าดีค่ะ
ฉัดพูดคนแรกดีเลยครับ
ทำไมคะ
คนอื่นพูดก่อนปุ๊บฉัดจะพูดเหมือนคนอื่นเลยตอนสุดท้าย
อ่ะงั้นให้น้องฉัตรก่อน
ลอกข้อสอบไม่ได้
เราก็สอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ลอก
ค่ะ
ให้พูดก่อนเลย
ค่ะก็เอ่อฉัดแล้วก็พี่ๆทุกคนนักแสดงทุกคนนะคะ ตั้งใจกับเรื่องนี้ไว้มากไฟมานะคะ ก็อยากให้ติดตามชมกันเยอะๆค่ะเอ่อรับรองว่าสนุกแล้วก็แซ่บทันต่อเหตุการณ์แน่นอนค่ะ
เออโอเค
น่าจะสนุกสนานนะครับเป็นเรื่องดราม่านะอ่ะพี่พอส
ค่ะ
ครับก็ยังไงก็ฝากละครเรื่องไฟมาด้วยแล้วกันนะครับ ละครก็เป็นแนวดราม่าเนอะสำหรับใครที่อยากดูแนวแบบว่าตบจูบอะไรอย่างนี้หรือว่าแนวแบบว่า
เข้มข้น
เข้มข้น
แนว พี่นุชของเราอย่างนี้นะ
อืมเออ
แนวไหนจ๊ะ แนวไหนจ๊ะ
ปะทะคารมเนี่ยปะทะคารมเข้มข้น
ปะทะคารมเข้มข้นละครเข้มข้นนะต้องติดตามนะครับไฟมาแล้วกันเนาะ
โอเค สุดท้ายค่ะพี่นุช
สุดท้ายก็ฝากละครสดเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ละครสด
ละครสดนะ
ก็กำลังสนุกเลยอะนะคะ แล้วก็นักแสดงทุกคนเราก็ทุ่มเทกันแบบเอาชีวิตเข้าแลกเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ทีมงานก็เหนื่อยกันมากกับเรื่องนี้ยังไงก็ติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
โอเค
โอเค
วันนี้ก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะสำหรับเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็ความรักของซูเปอร์สตาร์ในละครเรื่องไฟมานะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากๆค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับกันเดอะสตาร์นะครับ คนที่เป็นข่าวกับน้องฉัตรนี่แหละที่ถามไปแล้วนะฮะก็ไม่
ใช่ เดี๋ยวเราจะถามเขาดีไหม
เป็น เพื่อนเฉยๆเออเดี๋ยวจะถามกันว่าสิบเนี่ยเต็มสิบเนี่ยให้เท่าไหร่
เออจริงด้วย
นะครับ
แล้วเรานำมาปึ้งกันอย่างนี้เลย
ใช่แล้วนะ
เออโอเค ติดตาม
มาไม่ได้มาเปล่ามาพร้อมกับผลงานการแสดงต้องบอกว่าระดับโลกแต่จะเป็นอะไรต้องกลับไปติดตามช่วงหน้านะครับ
มาพร้อม ค่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยัง